สวัสดีครับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับวันนี้นำเสนองูสวยๆที่งานซีคอนศรีนครินทร์นะครับจัดไปเลยครับตัวแรก NG Super Pastel Fire Het Clown นะครับ 100% 12,000 บาทนะครับสีสันเนี่ยเรียกได้ว่าสดใสสวยงามสุดๆนะครับและตัวต่อไปนะครับเป็น Bamboo Spot Nose Champagne นะครับ 16,000 บาทเท่านั้นเองนะครับและสำหรับตัวนี้นะครับคริสตัลเรียกได้ว่าตัวนี้สวยสุดๆเลยนะครับเป็นคริสตัลที่เนียนกริบเนี่ยครับราคา 16,000 บาทเอาไปเพียง 14,000 บาทนะครับใครสนใจเนี่ย IB เข้ามาได้เลยนะครับตัวต่อไปนะครับ Banana Het Clown นะครับ 12,000 บาทเอาไปเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้สวยมากเลยนะครับอามิโนนะครับ 15,000 บาทเพศเมียนะครับ pied เอาไป 12,000 บาทเท่านั้นนะครับจากปกติ 17,000 บาทนะครับ Digo Fire Pastel นะครับ 12,000 บาทเท่านั้นสวยงามน่ารักน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ และตัวนี้นะครับพาสเทลธรรมดา 4,500 บาทนะครับ Mythic Potion เรามี 2 ตัว ตัวนี้เรียกได้ว่าคมกริบใสกริบเลยนะครับ 2 ตัวนี้นะครับเป็นเพศเมียทั้งคู่นะครับ เป็นงูแลหายากนะครับ 26,000 บาทเท่านั้นนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ Bamboo Pied นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆนะครับ เอาไป 16,000 บาทนะครับ เป็นงูขาวตาดำนะครับ แต่ที่จริงเขาคือ pied นะ สนใจ IB เข้ามาที่บ้านสัตว์ประหลาดครับ